สวัสดีครับ วิเคราะห์และออกแบบนะครับ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ ในเรื่องของ FET นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย ตัว junction FET นะครับ junction FET เราจะมาทำความเข้าใจในเรื่องของชื่อนะครับ ความเป็นมาของชื่อมันเนี่ยมันบ่งบอกถึงการทำงานของมันเลยนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาทำความเข้าใจการทำงานของมันด้วยนะครับ ก่อนอื่นผมขอทบทวนนิดนึงนะ เรื่องของทรานซิสเตอร์ ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้กันมานานแล้วนะ ทรานซิสเตอร์ที่เป็น BJT นะครับ Bipolar Junction Transistor นะครับ อันนี้ก็ชื่อมันก็บ่งบอกเหมือนกันในการทำงานของมัน นะครับ ก็คือโครงสร้างของมันมี 2 ขั้วนะครับ Bipolar มี 2 ขั้ว มี N กับ P เห็นไหมครับ แล้วก็มี junction มี junction ของ NP แล้วก็ PN เห็นไหมครับ junction มันคือตรงนี้มันมีรอยต่อทั้งสองขั้วนะครับ มันก็เลยกลายเป็นชื่อของมันเป็น bipolar junction ซึ่งบางทีเขาก็เขียนเป็นรูปของไดโอดนะครับ เป็นรูปของไดโอด นะครับ เพราะว่าตัวนี้แค่นี้ก็ไดโอด1ตัวนะ แค่นี้ก็ไดโอด1ตัว เขาก็เลย เขียนเป็นรูปของไดโอด2ตัวนะครับ การทำงานของมันเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้อง bias นะครับกระแส base ให้มัน เพื่อไปเปิด นะครับเพื่อมีกระแสนำนะครับในการเปิด junction ของตัว P อันนี้นะครับทำให้ junction ตัวนี้ มัน คือเวลาที่เรา bias มันก็คือตัว junction ที่เป็น P เนี่ยมันก็คือจะลดลง ทำให้ N 2 ตัวนี้ต่อกันนะครับ กระแสก็ไหลผ่านได้ นะครับ ส่วน ตัว FET ที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือ Field Effect ชื่อมันก็บ่งบอกเหมือนกันครับ Field Effect Transistor นะครับ Field Effect Transistor ก่อนที่จะพูดถึงชื่อมัน ผมต้องอธิบายการทำงานก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะเข้าใจว่าเขาก็ตั้งชื่อมาจากการทำงานของมันนั่นเองนะครับ โครงสร้างของมันเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะนี้ ก็คือโครงสร้างของตัว FET เนี่ยถ้าเกิดเราเขียนมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นหลุมของ P มี N มีนู่นมีนี่นะครับ แต่ถ้าการแล้วเวลาทำงานเนี่ยนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยตัว drain กับซอสเนี่ยมันก็คือมีกระแสไหลเลยนะครับ แต่เราจะต้องทำให้มัน control มันโดยการ หยุดการนำกระแสหยุดการไหลของกระแสระหว่าง drain กับซอสนั่นก็คือเราจะต้องป้อนที่ gate เนี่ย ให้มันเป็นลบ นะครับเพื่อตัดการทำงานของมันนะครับ ดูจาก ไอตัวรูปเนี้ยผมว่ามันดูยาก ผมก็เลย เปลี่ยนมาใหม่ให้มันดูง่ายขึ้นก็เป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็คือจะดูง่ายขึ้น ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ เดี๋ยวผมอธิบายตามรูปนี้เลยนะ เพราะรูปนี้อธิบายยากการทำงาน ลองมาดูรูปนี้ครับ นะครับ โครงสร้างจากเมื่อกี้นะครับ เราเขียนให้มันดูง่ายขึ้นก็คือว่าตัว gate เห็นไหมครับ ตัว gate ตัวนี้นะ เส้นนี้กับเส้นนี้มันต่อกันนะครับ ผมไม่รู้จะเขียนยังไง ถ้าขีดอย่างนี้มันจะกลายเป็นลัด จะขีดตรงอย่างนี้ เดี๋ยวจะงง อันเนี้ยผมก็เอาเป็นสี แดงๆหน่อยนะครับ ให้รู้ว่าตัวเนี้ย มันจะวิ่งลอดใต้นี้ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ต่อกันนะครับ ก็เข้าใจง่ายๆก็คือว่าผมต้องการให้รู้ว่าตัวนี้กับตัวนี้มันต่อกัน นะครับ มันเป็นขั้วเดียวกัน แล้วก็ต่อกับ gate นะครับ แล้วก็เอาไฟลบ ต่อเข้าไปให้มัน ตอนเริ่มต้นถ้าผมไม่ป้อนไฟลบ ตรงนี้ก็จะไม่มีไฟลบอยู่นะครับ ไม่มีไฟลบอยู่ เพราะฉะนั้น drain กับซอสมันจะต่อถึงกันนะครับ แล้วตัว FET เนี่ยนะครับ junction FET โดยปกติแล้วเนี่ย drain กับซอสนี้สามารถจะกลับขั้วได้นะครับ คุณสามารถที่จะใส่ drain แล้วก็ซอสเนี่ยกลับขั้วได้ โดยที่การทำงานของมันเนี่ยจะต่างกันเล็กน้อยเท่านั้น คือถ้าคุณต่อ drain ตรงซอสตรง การทำงานของมันก็คือ เต็มประสิทธิภาพ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณต่อ drain กับซอสสลับกัน มันก็ทำงานเหมือนกัน ถามว่าประสิทธิภาพมันเท่าๆกันไหม มันพอๆกัน แต่ถ้าคุณต่อถูกมันจะดีกว่านะครับ นี่คือในกรณีที่บางครั้งเนี่ย เขา อย่างเช่นเขาทำสวิตช์อย่างเงี้ยฮะ ทำเป็นพวก FET switch ถ้าเป็นสวิตช์เนี่ยคุณไม่ต้องใช้ ตัวประสิทธิภาพของมันสูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นคือเราต้องการให้ไฟมันวิ่งได้ DC มันวิ่งไปวิ่งมาได้ เพราะฉะนั้นคุณเอา drain กับซอสสลับกันก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าคุณทำเป็น Amplify คุณสลับ drain กับซอสถามว่ามัน amp ได้ไหม amp ได้นะครับ แต่มันจะมีบางอย่างนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าเป็นที่ความถี่สูงหรืออะไรเงี้ย ประสิทธิภาพมันจะต่างกันเล็กน้อย เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คือต่อตรงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าต่อกับขั้วได้ไหมได้ ที่บอกอย่างนี้คือบางทีต้องระวังนะ บางทีอ้าวก็มันต้องไอ้นี่สิมันเวลาคุณทำ Amplify คุณบอกว่ามันต้องใส่ถูกแล้วสิขามันต้องถูกแล้วสิมันก็ทำงานนี่ แต่ บางทีมัน drain กับซอสมันกลับกันมันทำงานได้ บางทีคุณเช็คสเปคไป เป็นสเปคที่ละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยครับบางทีเอ๊ะทำไมมันไม่ได้สักที ขอให้คุณเช็ค drain กับซอสก่อนว่าคุณต่อถูกไหมนะครับเป็นข้อควรระวังนะครับเพราะว่าสองขานี้กลับขั้วได้โอเคมาดูครับว่า ตอนแรกเนี่ยตอนแรกเราไม่ต่อลบเข้าไปเลยนะครับที่ gate เนี่ยไม่มีลบตรงนี้ก็ไม่มีลบนะครับตรงนี้ก็ไม่มีลบ เพราะฉะนั้นตัว drain กับ source เนี่ย drain กับ source source กับ drain มันวิ่งไปวิ่งมาได้เลย นะครับกระแสมันไหลได้เลย ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้มันหยุดไหลนี่คือตอนที่คุณไม่ป้อนอะไรที่ gate นะ มันไหลได้เลยครับกระแสมันไหลได้เลยเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเช็คคุณใช้มิเตอร์เช็คก็เหมือนกันครับคุณเอามิเตอร์จับ drain กับซอสเนี่ยขึ้นทั้งคู่ ขึ้นทั้งคู่เลยนะครับ แล้วคุณจะเช็คได้ไงว่ามันทำงานไม่ทำงาน คุณจะต้องเอานิ้วแตะ เหมือนอย่างที่ผมเคยสอนวิธีการเช็คทรานซิสเตอร์ที่เป็น bipolar junction ทรานซิสเตอร์ผมจะให้คุณแตะ เอานิ้วแตะถ้าเป็น NPN เนาะคุณต้องเอานิ้วแตะที่ ขั้วที่เป็นบวกถ้าเป็น Sanwa ก็คือตรงไอตัวสีดำฮะ สายลบฮะอันนั้นจะมีไฟบวกมาคุณต้องเอานิ้วแตะ นะครับหรือเอามือจับที่ ขั้วที่เป็นบวกแล้วก็ไปแตะที่ขา base มันก็จะขึ้น นะครับแต่อันนี้กลับกัน อันนี้กลับกันก็คือถ้าเป็นN channel นะครับ N channel JFET เนี่ยคุณจะต้องเอามือไปแตะที่ลบ ถ้าเป็น Sanwa ก็คือจับที่ สีแดงนะครับแล้วมาแตะที่ gate ตัวเข็มที่มันขึ้นอยู่นะครับตอนนี้คุณเอาตัว สายนะครับดำแดงเนี่ยคุณไปจับ drain กับซอสนะมันจะขึ้นปึ๊ด ขึ้นเสร็จปุ๊บคุณไปจับสีแดงนะครับเอามือเนี่ยจับที่สีแดงส่วนสีดำคุณแตะเฉยๆห้ามเอามือแตะนะเอามือสัมผัสไม่ได้ นะครับแต่คุณเอามือจับที่ขั้วแดง แล้วคุณเอานิ้วนะครับ นิ้วไหนก็ได้นะครับ คุณไปแตะที่ gate ไอ้เข็มเนี่ยมันจะตก เห็นไหมครับมันจะทำงานกลับกัน นะครับมันจะทำงานกลับกันอันเนี้ยคุณเอาไฟลบไปเบรกการทำงานของมันนะครับเบรกการทำงานของมัน ส่วนในตัวไบโพล่าคุณเอาขาบวก ไปเริ่มต้นการทำงานของมัน นะครับ ไม่งงนะ เอาเป็นว่าสรุปแค่นี้ผมไม่เปรียบเทียบแล้วนะ ผมสรุปแค่ถ้าเป็น N channel JFET นะครับ คุณจะต้องป้อนไฟลบที่ gate เพื่อเบรกไม่ให้ drain กับซอสวิ่งมาหากัน นะครับ ไฟ drain กับซอสเนี่ย ถ้าที่ gate ของคุณไม่มีไฟลบ มันจะต่อกันโดยธรรมชาติ แต่ถ้าคุณจะเบรกการทำงาน คุณจะต้องเอาไฟลบไปเข้าที่ gate นะครับ เพราะฉะนั้นการ control ของมัน ต้องเปรียบเทียบนิดนึงนะ bipolar junction การ control ของมัน คุณต้องเอาไฟ ไปกระตุ้นให้มันทำงาน เห็นไหมครับถ้าเป็น NPN ก็ไฟบวกกระตุ้นให้มันทำงาน ปกติมันยังไม่ทำงาน คุณต้องกระตุ้นให้มันทำงาน โอเคนะ แต่ถ้าเป็นJFET ปกติมันทำงาน คุณต้องเอาไฟ ไปหยุดการทำงาน เห็นไหมครับ มันจะต่างกันเลยนะ มันจะคนละเรื่องเลยตรงกันข้ามเลยนะครับ โอเคนะ นี่คือหัวใจของ FET นะครับ เวลาคุณใช้งาน FET คุณจะต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวใจเลย เป็นข้อสำคัญเลย โอเค แล้วเรามาดูนะครับว่าอ่ะเราทำยังไงกับมัน เวลาที่คุณป้อนไฟลบเข้าที่ gate นะครับ ป้อนไฟลบเข้าที่ gate มันก็ อ่ะผมเริ่มต้นอย่างนี้ ถ้าคุณไม่มีไฟลบที่ gate drain กับซอสมันจะต่อกันอยู่นะครับ ไฟมันจะวิ่งไปมาถึงกันได้ เมื่อคุณเอาไฟลบเข้าที่ gate มันจะเริ่ม คุณมีเริ่มต้นเอาไฟลบป้อนเข้าไปให้มัน มันก็จะเริ่มการทำงานเนี่ย gate drain กับซอสเนี่ย ไฟก็จะน้อยลง ไหลน้อยลง คุณเอาไฟลบเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ drain กับซอสมันก็คือจะมีกระแสไหลน้อยลงเรื่อยๆ นั่นก็คือถ้าคุณเพิ่มไฟลบเข้าที่ gate มันคือการตัดการทำงานของตัว JFET นะครับป้อนไฟลบเพิ่มขึ้น กระแสที่ไหลจาก drain ไปซอสจะน้อยลงนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ เวลาคุณป้อนเข้าไปที่นี่ ตัวลบตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ คือตอนแรกคุณป้อนน้อยมันก็จะ มันก็เหมือนกับมันมีอยู่แค่นี้ ตัวนี้ครับคือ field ของอิเล็กตรอนที่เป็นลบอะครับ field ของมัน field คืออะไรฮะทุ่ง field ตามความหมายภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าทุ่งใช่ไหมทุ่ง แต่ถ้าเป็นในเรื่องของพวกไฟฟ้าเนี่ยก็คือว่า มันเป็นทุ่งของอิเล็กตรอนที่อยู่ในนี้ครับ มันจะมีทุ่งหญ้าอิเล็กตรอนเต็มไปหมดเลย ถ้าคุณป้อนไฟลบมากขึ้น ทุ่งตรงนี้มันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้น จนกระทั่งปิด ทุ่งตรงนี้มานี่ ทุ่งตรงนี้ไปนี่ ปิดการทำงาน drain กับซอสมันทำงานไม่ได้ มันไปถึงกันไม่ได้ เห็นไหมครับ ถ้าคุณอยากจะให้มันไปถึงกันทำไงครับ ลดไฟลบที่ gate ลง นะครับ ลดไฟลดลง ลง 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 ทุ่งตรงนี้มันก็จะน้อยลง น้อยลง น้อยลง เห็นไหมครับ เขาเลยเป็นที่มาของชื่อว่า field ของอิเล็กตรอนเอฟเฟกทำให้เกิดทรานซิสเตอร์ทรานซิสเตอร์ก็คือมาจาก transit นะฮะ transit ก็คือการขนส่งนะครับ การปล่อยให้อิเล็กตรอนมีการเคลื่อนที่ไหลไปมานะครับ transit ของอิเล็กตรอนวิ่งไปมานะครับ การทำงานของ FET ก็คือมันเกิดจาก field ของอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นมีเอฟเฟกมีผลกระทบกับการ transit ของตัวของกระแสที่ไหลระหว่าง drain กับซอส นี่คือที่มาของคำว่า Field Effect Transistor Field ของอิเล็กตรอนมีเอฟเฟกต่อการ transit การไหลของกระแสระหว่าง drain กับซอส โอเคครับ นี่คือบทสรุปว่าที่มาการทำงานมันก็คือเป็นตัวบ่งบอกนะครับ คือเวลาที่เขาตั้งพวกไออุปกรณ์ของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ชื่อมันมีความหมายแต่บางทีเนี่ยเราไม่ได้สนใจเท่านั้นเอง เหมือน resistor มันก็คือ resistor คืออะไรฮะ มันทำให้เกิด resistance ก็คือตัวต้านทาน มันก็ตรงๆครับ เห็นไหมครับ capacitor มันคือตัวเก็บประจุอย่างเงี้ยครับ มันตรงๆ แต่เวลาเป็นพวกทรานซิสเตอร์ บางคนไม่ค่อยสนใจว่า อ่ะทรานซิสเตอร์ก็คือทรานซิสเตอร์ BJT เขาก็เรียกเป็น BJT แต่ไม่ค่อยสนใจว่า BJT มันคืออะไร Bipolar Junction Transistor การ transit ของกระแสมันเกิดจากตัวอะไรนะ Bipolar Junction ก็คือเป็น junction ของสองขั้วนะครับ ก็คือ N กับ P เห็นไหมครับ อันนี้แหละครับก็คือที่มาที่ไป ตัวนี้เหมือนกัน Field Effect Transistor Field ของอิเล็กตรอน เห็นไหมครับ Field เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น N channel นะ เป็น N channel จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับเป็น N channel ก็คือเราป้อนไฟลบเข้าที่ gate field ของไฟลบเนี่ยครับ มันจะทำให้ตัวการเดินทางของกระแสระหว่าง drain กับซอสเนี่ย มันก็คือจะหยุดหรือจะให้มันทำงานต่อ โดยใช้ gate นะครับ เป็นไฟลบเข้าไปให้มันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น P channel ก็ตรงกันข้ามเลยครับ ตรงกันข้ามเลย นั่นก็คือเราจะใช้ไฟบวกนะครับ ใช้ไฟบวกหยุดการทำงานของมัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตัว N channel เนี่ย เดี๋ยวผมP channel เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ผมเหมือนเดิมครับ เวลาผม อธิบายเรื่อง bipolar junction transistor ผมก็จะอธิบายแต่ NPN แล้วหลังจากนั้นเวลาคุณเข้าใจหมดทุกอย่าง ผมก็จะมาเปรียบเทียบว่า อ้าวไล่2ตัวนี้มันต่างกันยังไง มันก็จะง่ายขึ้น เห็นไหมครับ ถ้าใครที่เคยดูคลิปผมเนี่ย ก็จะรู้สึกว่า เออ ถ้าเป็นวิธีเนี้ยง่ายขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าผมอธิบาย N มั่ง P มั่งสลับไปสลับมาเนี่ย ผมว่างง เอาเป็นว่าคุณเข้าใจ N เสร็จปุ๊บ สุดท้ายคุณเข้าใจหมดแล้วนะ โอเค ถ้างั้นผมอธิบายเรื่อง P เป็นอย่างนี้ คุณก็จะ อ๋อ มันแค่กลับกันแค่นี้เองเหรอ ใช่ อันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็จะ N อธิบายเรื่อง N channel JFET ก่อน แล้วเดี๋ยวคุณเข้าใจหมดเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกว่า เออ เนี่ย ถ้าเป็น P channel มันก็คือจะกลับกันแค่นี้ อ๋อ แค่นี้เองเหรอ จบ เห็นไหมครับ เรามาดูN channel การทำงานไปแล้วนะ ต่อไปคือ class นะครับ class ของ Amplify นะครับ ถ้าใครเคยเรียน ตัว J อะไรนะ ตัว bipolar junction ไปแล้ว เหมือนเดิมเลยนะครับ เนี่ย เหมือนกันเลยครับ คลาสของมันก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ ผมก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ ว่าคลาสเนี่ยครับ คลาสของ Amplify ไม่ว่าจะเป็น bipolar junction ไม่ว่าจะเป็นJFET นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MOSFET นะครับ MOS ก็จะมี D มีE อะไรพวกนั้นนะครับ เดี๋ยวผมพูดให้ฟังทีหลัง แต่ทุกอันเลยนะครับ คลาสของมันจะคิดเหมือนกัน นั่นก็คือ class A คุณจะต้องมีนะครับ ใน การที่คุณ amplify 1 ครั้งเนี่ย คุณจะต้องมีครบทั้งหมดนะครับ ครบทั้งหมด 360 องศานะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ บทสรุปของผมเนี่ย ผมจะ ทำให้เห็นว่า class A ก็คือ ใช้ทรานซิสเตอร์ 1 ตัว อย่างเช่นวงจรอันนี้ เห็นไหมครับ Input เข้ามา Output ออกมาครบ 360 องศาเลย ภายในทรานซิสเตอร์ตัวนี้ตัวเดียว ทรานซิสเตอร์ตัวนี้คือ class A นะครับ Output ออกมาเนี่ยฮะ เต็มลูกคลื่น Output ออกมาเต็มลูกคลื่น อันนี้คือ class A นะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น class A ครับ Input เข้ามาจึงนะครับ Input เข้ามา อย่างนี้ Output ออกไป สูงขึ้นเป็นอย่างนี้ ครบ 360 องศา เข้าไป 360 ออก 360 อันนี้คือ class A ส่วน class B เข้าไป 360 ออกมาแค่ครึ่งเดียว นะครับ อาจจะเป็นครึ่งบวกก็ได้ครึ่งลบก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือตรงตัว output ของ power amp เขาก็จะเป็น class B กับ class AB ถูกไหมครับ ถ้าเป็น class B ก็คือเป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ เข้าไป 360 องศาออกมาเป็น 180 นะครับ ถ้าเขาแอมครึ่งบวก เขาก็จะ ออกมาเป็นครึ่งบวกอย่างนี้ ทุกครั้งทุกอันนะครับ ทุกอันเป็นครึ่งบวกครึ่งบวกครึ่งบวกหมด อันนี้ก็คือ เป็น class B นะครับ ตอนนี้ถ้า class B เนี่ยคุณก็จะต้อง เหมือนในตัว output amplifier ฮะ ต้องมีทรานซิสเตอร์ 2 ตัวนะครับ ต่อ push pull กันข้างบน class ข้างบนเป็นช่วงบวกข้างล่างเป็นช่วงลบ แล้วก็เขาก็มาต่อกันให้ครบ 360 องศา ไม่งั้นไม่ครบเสียงเป็นบี้แบนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องมีทรานซิสเตอร์ 2 ตัวต่อกันนะครับ เดี๋ยวเผื่อใครจะ งงอีกว่า มันเป็นยังไงนะ ก็ อย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับ เห็นนะครับ เป็นลักษณะอย่างเงี้ยครับ ต่อ 2 ตัวอย่างเงี้ยครับ นี่ก็คือ ตัวนี้ ถ้าสมมติว่าเขา bias ให้เป็น class B นะ ตัวนี้ก็จะออกมา ครึ่งคลื่น ตัวนี้ก็จะออกมาครึ่งคลื่นต่อกันเต็มคลื่นพอดี นะครับ ก็คือ class B 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็คือต้องออกมา 180 กับ 180 แต่ตอนนี้เวลาออกมา 180 กับ 180 ฮะรอยต่อตรงเนี้ย มันจะไม่ต่อกันพอดี นะครับ เพราะว่ามันจะมีเว้นช่วงว่างนะครับ มันจะมีเว้นช่วงว่าง ตอนนี้ทำยังไงที่จะให้มันรอยต่อมันทับกันพอดี เขาก็เลยให้มัน เป็น class AB นั่นก็คือ แอมมากกว่า 180 แต่น้อยกว่า 360 นะครับ มากกว่า 180 อาจจะ 200 190 200 220 อะไรก็ได้นะครับทำให้ 2 ตัวนี้มันต่อกันพอดีนะครับ ก็กลายเป็น class AB เพราะฉะนั้นถ้าให้มันต่อกันพอดี มันจะต้องเกิน 180 องศา มันก็เลยกลายเป็น class AB นะครับ ส่วน class C เนี่ยก็คือ ที่บอกว่าต้องน้อยกว่า 360 คืออะไร ถ้าถึง 360 ก็กลายเป็น class A ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ระหว่าง 180 ถึง 360 โอเคนะครับ ส่วน class C เนี่ยมันน้อยกว่า 180 นะครับ เพราะ class C เนี่ยมันจะไม่มีการ bias นะครับ ไม่มีการ bias ก็คือเมื่อมีสัญญาณเข้ามา มันก็อย่างที่เรารู้กันว่าที่ base มันจะต้องมีไฟจุด7เมื่อเทียบกับ E เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า class C เนี่ยก็คือว่าจะต้องเป็น มันจะต้องน้อยกว่า 180 องศานั่นก็คือ เมื่อ junction มันเป็นจุด7นะครับ มันถึงจะมีออกนะครับ อันนี้ผมมาพูดให้ฟังให้ครบเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าในตัว JFET เนี่ย ในตัวพวก FET เนี่ย ก็คือ class C เนี่ยไม่มีนะครับ class C ไม่มี เพราะว่าการ control ให้เป็น class C เนี่ย ก็ค่อนข้างจะยุ่งยาก ส่วนใหญ่ก็ คือจริงๆอ่ะมันมีแต่ว่ามันยุ่งยากนะครับ มันมีแต่มันยุ่งยาก โอเคนะ มันจริงๆแล้วมันมี ผมบอกไม่มีเดี๋ยวเวลาไปดูไอตัว อะไรนะ MOSFET MOSFET มันมีเป็น class C ด้วยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ class C ก็เอาไปใช้กับ RF นะครับ RF พวกไอตัววิทยุสื่อสารอะไรต่างๆนะครับ ก็จะใช้เป็น class C ส่วนถ้าเป็น Audio ก็จะใช้ class A class B แล้ว class AB นะครับ ที่เป็นทรานซิสเตอร์ธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นไอตัว class D อันนั้นมันเป็นลักษณะการทำงานของเป็นลักษณะเป็นดิจิตอลนะครับ เป็นดิจิตอล คือลักษณะการทำงานของดิจิตอลก็คือมันจะเป็น square wave มันจะเป็นการทำงานลักษณะของสวิตช์ นะครับ ถ้าสมมติว่าการทำงานของมันเป็นลักษณะของ square wave เป็นสวิตช์เนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะของดิจิตอลนะครับ โอเคนะ อ่ะสรุปก่อน เดี๋ยวจะงง class A 360 องศา class B ก็คือ 180 ถ้า class AB มากกว่า 180 แล้วก็น้อยกว่า 360 นะครับ แล้ว class C ก็คือ น้อยกว่า 180 โอเค ตอนนี้มาดูนะครับ เวลาที่เรา bias ให้มันเนี่ยนะครับ มันก็จะมี bias เป็นลักษณะแบบไหน ก็คือ output ของมันเราจะให้มันออกที่ขาไหน นะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็น amplify ถ้าเป็น FET นะ ก็จะมีแค่ ออกนะครับ มีออก drain กับออกซอสนะครับ ส่วนออก input ก็คือเข้าที่ gate ส่วน input เข้าที่ซอสนะครับ ก็มี แต่เขาจะไม่ค่อยใช้ในการ amplify ของตัว FET ถ้าเข้าที่ซอสส่วนใหญ่จะเป็นเข้าไปใช้ในลักษณะของ FET switch นะครับ ลักษณะของ FET switch ถ้าตอนท้ายๆผมอาจจะเอามาอธิบายให้ฟังนะครับว่า FET switch เป็นยังไง แต่ในที่นี้ผมอธิบายลักษณะการทำงานของเป็นการ amp นะครับ เป็นการ amp เป็นลักษณะของ amplify เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแค่ common source นะครับ common source กับ common drain นะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือน common emitter กับ common collector เท่านั้นเอง แต่ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์มันมี common base ด้วย แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวก FET เนี่ย common base เขาจะไม่ค่อยนิยมใช้ แต่ common base จะเอาไปใช้ในพวก FET switch ไม่ใช่ amplify ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ amplify จะเป็นลักษณะของสวิตช์โอเคนะ แต่อันนี้ผมเอามาให้ดู 2 อัน ไม่เขียนเรื่องของ common base เพราะว่าเอ้ย common ไม่เขียน common gate เพราะว่า common gate ไม่นิยมเอามาทำเป็น amplify แต่เอาไปทำเป็นสวิตช์แต่หัวข้อนี้คือ common of amplify เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่ 2 อันนี้เท่านั้น โอเคนะ ก็ 2 อันนี้การทำงานของมันก็คล้ายๆกับพวกทรานซิสเตอร์ครับ เข้าที่ gate ออกที่ drain เนี่ยมันก็คือกลับเฟสนะครับกลับเฟสแล้วก็ gain การขยายของมันก็คือตาม beta ของมันเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นลักษณะของ common ไอตัว drain นะครับ มันก็ออกมาเป็นลักษณะของ buffer gain เท่ากับ 1 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของตัว bipolar junction transistor ผมแนะนำให้ไปศึกษาเรื่องนั้นก่อน แล้วเวลาเรามาศึกษาเรื่องของ FET มันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็คืออธิบายได้แค่นี้ครับว่ามันมี common อยู่ 2 ตัว common collector เอ้ย common drain จะเทียบเท่ากับ common collector common source จะเทียบเท่ากับ common emitter นะครับ common source จะกลับเฟสนะครับ เหมือนกับ common emitter ส่วน common drain มันไม่กลับเฟสลักษณะเดียวกับ common emitter นะครับ common emitter gain เท่ากับ 1 common source ก็ gain เท่ากับ 1 เหมือนกัน common collector มี gain ตาม beta หรือ HFE ของทรานซิสเตอร์ตัวนั้นๆ ตัว common source ก็มี beta เท่ากับหรือว่า HFE เท่ากับ gain ของ FET ตัวนั้นๆ เหมือนกัน โอเคนะครับ ก็สรุปก็คือ Field Effect Transistor ก็คือการชื่อของมันบ่งบอกว่ามันเกิดจากการมี field ของตัวถ้าเป็นN channel นะ ก็ field ที่เป็นขั้วลบเนี่ยฮะ มีลบออกมาเพื่อกั้นไม่ให้ drain กับ source เนี่ยมันถึงกันนะครับ มันก็เป็นที่มาของชื่อว่า Field Effect Transistor สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ สามารถที่จะคอมเมนต์มาเนาะหรือว่าตั้งเป็นคำถาม ส่งถึงผมเลยได้เลยนะครับ ผมตอบทุกคำถามนะครับ สวัสดีครับ